สวัสดีค่ะ ดิฉันที่ปรึกษาการขายวิริพรแสงสุวรรณจากนิสสันณัฐออโต้คาร์อุดรธานีนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับ NISSAN Customer Promise นะคะสำหรับ NISSAN Customer Promise ตัวนี้นะคะ ก็คือ สี่ คำมั่นสัญญาที่ทาง NISSAN ของเรานำมาให้กับคุณลูกค้าค่ะ เพราะลูกค้าทุกท่านคือคนสำคัญที่สุด เราจึงคัดสรรสี่บริการที่ดีที่สุดมาให้กับคุณลูกค้าค่ะ และ สี่ คำมั่นสัญญาที่ทาง NISSAN พร้อมที่จะให้บริการคุณลูกค้านะคะ ข้อที่ หนึ่ง วางใจ วางใจในที่นี้คืออะไร วางใจก็คือบริการด้วยความโปร่งใส ชี้แจงรายละเอียดทุกครั้งก่อนที่จะซ่อมรถคุณลูกค้า และนอกเหนือจากนั้นต้องได้รับการอนุมัติจากลูกค้าทุกครั้ง เมื่อจะทำการซ่อมรถค่ะ เพื่อให้คุณลูกค้าไว้วางใจในการใช้บริการของ NISSAN ค่ะ และสำหรับข้อที่สองนะคะ มั่นใจ มั่นใจในที่นี้หมายถึงอะไร มั่นใจด้านการบริการค่ะ การบริการหลังการซ่อมนะคะ มีการรับประกันหลังการซ่อม รับประกันอะไหล่ หนึ่ง ปี สองหมื่น โล ตัวนี้เพื่อความมั่นใจของคุณลูกค้าในการเข้าใช้บริการศูนย์รถยนต์ NISSAN ค่ะ สำหรับข้อที่สามนะคะ คือความสบายใจค่ะ ความสบายใจในที่นี้คืออะไร NISSAN เรามีรถบริการสำรองรถใช้งาน หากลูกค้าต้องซ่อมรถยนต์นานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าต้องรออะไหล่ข้ามวันค่ะ ตัวนี้ NISSAN เรามีบริการรถสำรองใช้งานให้กับคุณลูกค้าเพื่อความสบายใจค่ะ ค่ะ และสำหรับข้อที่สี่นะคะ คือข้อสุดท้ายค่ะ ความอุ่นใจ ความอุ่นใจที่ NISSAN มอบให้กับคุณลูกค้านะคะ คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งบริการนี้นะคะ NISSAN มอบให้กับคุณลูกค้า เพื่อที่จะได้รับความอุ่นใจ ในกรณีที่หากรถลูกค้านะคะ รถเสีย รถดับ รถสตาร์ทไม่ติด หรือรถน้ำมันหมดนะคะ บริการนี้พร้อมให้บริการคุณลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยลูกค้านะคะสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ สาม สอง ซึ่งเบอร์นี้จะบริการคุณลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพื่อความของอุ่นใจของคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับ NISSAN พร้อมให้คำมั่นสัญญา สี่ คำมั่นสัญญานี้ตอบแทนให้กับคุณลูกค้า NISSAN ที่ไว้วางใจใช้รถยนต์ NISSAN เรื่อยมาสำหรับยุ้ยนะคะก็ขอจบการนำเสนอนะคะ สี่ คำมั่นสัญญาที่ NISSAN มีให้กับคุณลูกค้าเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Customer Promise.